สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ บ้านห้วยฝา อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ บ้านห้วยฝานะครับ ยามเย็นๆ นะครับ ยามตะเว็นใกล้ตกดินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็ออกท่งออกท่านะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งห้วยเบิ่งหนองนะครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ นครตะลอนทัวร์ครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ ช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็ไปในเมืองนะครับ ที่แออัดบ่ได้ก็ออกนำท่งนำท่านะครับ นำห้วยหนองคลองบึงนะครับ บริเวณที่มีอากาศปลอดโปร่งนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมยืนอยู่คูเขื่อนนะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ เป็นคูเขื่อนขนาด 2 ช่องจราจรนะครับ รถแล่นได้นะครับ เป็นเขื่อนดินครับ เป็นเขื่อนดินนะครับ เป็นดิน ด้านนอกก็สิมีหินทิ้งนะครับ นี่ครับ เรียกว่าหินทิ้งนะครับ เอาหินมาเพื่อบ่ให้ดินทรุดนะครับ ไม่ให้ดินพังนะครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พอสมควรครับ เดี๋ยวนี้เดือนมกราคมนะครับ น้ำก็ลดลงหลายนะครับ ถ้าเบิ่งตามแนววัดน้ำแล้วก็ถือว่าน้ำลดลงเยอะนะครับ นี่ครับ ที่วัดน้ำนะครับ ลงประมาณครึ่งอ่างนะครับ ประมาณครึ่งอ่าง แต่ว่าก็ยังถือว่าหลายนะครับ เหลือน้ำใช้หลาย บริเวณนี้ก็สิเป็นห้วยเก่านะครับ ที่น้ำไหลไปนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดที่ปล่อยน้ำนี่นะครับ เป็นห้วยนะครับ ห้วยตรงนี้นะครับ คือห้วยเก่าครับ ปล่อยไปตามห้วยนะครับ แล้วก็สิมีที่ปล่อยเป็นคลองส่งน้ำอีกต่างหากนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อากาศดีเลยครับ เย็นสบาย เป็นบ้านประฝาครับ บริเวณเข้าไปนี้ ตรงที่ผมออกมา บนคูเขื่อนก็เป็นถนนที่รถสามารถวิ่งได้ครับ รถสามารถที่วิ่งได้แล่นได้ ก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับ สามารถมาพักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนน้ำเย็นๆนะครับ ธรรมชาตินะครับของคนเล่าก็อยู่กับธรรมชาติครับ มาเบิงห้วยเบิงหนองเบิงอ่างเก็บน้ำนะครับก็สำบายใจนะครับ มีความสุขนะครับ เบิงธรรมชาติสวยๆนะครับ มื้อนี้ผมก็มาครับยายติ๊กอยู่ครับ แต่ว่ายายติ๊กยากหลานครับพูนครับอยู่รถนะครับนี่มีครับนะครับกำลังยากอยู่ครับ ตรงนี้เขาได้บ่เดี๋ยวผมลองเปิดเบิ่งนะครับ โอ้เขาได้อยู่ครับ เปิดได้อยู่ประตูเปิดได้นะครับ อ่างเก็บน้ำอยู่ภาคอีสานก็สิมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือมีที่เปิดน้ำนะครับ มีวาล์วเปิดน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้คือวาล์วเปิดน้ำนะครับ ตอนนี้บ่ให้เปิดก็ใส่กุญแจไว้อยู่ครับนี่ครับก็สิมีแนววัดน้ำนะครับ แล้วก็สิมีช่องปล่อยน้ำนะครับ อันนี้คือปล่อยน้ำปล่อยน้ำลงห้วยครับนี่นะครับ ปล่อยน้ำเสียงดังอยู่ครับ มีเสียงดังของน้ำไหลอยู่ แต่ว่าก็ปล่อยบ่แห้งครับนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับ น้ำสีออกเขียวๆนะครับ ติดแสงแดดประมาณ4 โมงครึ่ง 16 นาฬิกาครึ่งครับ เบื้องแล้วก็มีความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ พู้นครับ ยายติ๊กนะครับ กำลังยากอยู่ครับ ยายติ๊กกำลังยากอยู่นะครับ มานำอยู่ครับ แต่ว่าอยู่รถนะครับ ผมลงมาเบิ่งหม่องฝายปล่อยน้ำนะครับ นะครับ มีคนอยู่ริมห้วยนะครับ บ่รู้ว่าหาปลาใส่เบ็ด อาจจะเป็นใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ เห็นเรือหาปลาอยู่ครับ แต่ว่ากลับแล้วนะครับ อาจจะเป็นไปใส่ด่าง แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับแล้ว พู้นครับ สิอยู่เทิงๆ เห็นอยู่ครับ เป็นเรือหาปลานะครับ เป็นเรือหาปลา พู้นครับ สองลำนะครับ กำลังออกหาปลา อาจสิเป็นกลางด่างนะครับ เพราะว่าผมอยู่ไกล ผมอยู่หน้าเขื่อนครับ อยู่บริเวณที่ปล่อยน้ำนะครับ ที่ปล่อยน้ำ เวลาถ้ามีน้ำมากก็จะล้นนะครับ เรียกว่าล้นนี่ครับ บริเวณที่ล้น เรียกว่าฝายน้ำล้นครับนี่ นะครับ ตามที่ผมประสบเห็นมานะครับ ที่ไปหลายๆ อ่างเก็บน้ำ ส่วนมากแล้วมักสิตั้งอยู่ติดเขานะครับ ติดภูเขา นี่ครับ ติดภูเขา แล้วก็จะไปกั้นนะครับ กั้นคูเขื่อนระหว่างเขานะครับ นี่ภูเขานะครับ เป็นภูเขา นี่ครับ ไล่มา ไล่มานะครับ นะครับ ก็สิมาด้านฝั่งนี้นะครับ ก็สิเฮ็ดคูเขื่อนจากเขาเตี้ยๆ ตรงนี้นะครับ เป็นคูเขื่อนสำหรับกั้นน้ำนะครับ จากทิศตะวันออกนี่ครับเป็นคูเขื่อนจากเขาลูกเล็กๆนะครับ แล้วก็สิไปเขาลูกเล็กทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ทางด้านทิศใต้ นะครับแล้วก็กั้นเป็นคูเขื่อนมา บริเวณนี้ก็สิเป็นอ่างเก็บน้ำ นะครับเป็นหยังคือตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาอย่างสี่นะครับเพราะว่าแหล่งกำเนิดของน้ำ ส่วนมากจะเกิดอยู่ภูเขาเลยครับ แม่น้ำต่างๆมักจะเกิดอยู่เทือกเขา เวลาฝนตกครับ บนเทือกเขานี่ก็สิมีป่าไม้หลายนะครับ มีต้นไม้หลาย นะครับเวลา ฝนฤดูฝนฝนก็จะตกหลายครับบริเวณเทือกเขา เพราะฉะนั้นน้ำบริเวณเทือกเขาก็สิไหลตามหุบเขา ตามไหล่เขาลงมาก็สิเป็นห้วยนะครับ เป็นห้วย นะครับ บริเวณนี้ก็เรียกว่าห้วยฝา นะครับ เป็นห้วยเก่าคือห้วยฝานะครับที่ไหลลงไปด้านนี้ ห้วยฝา มาสร้างอ่างเก็บน้ำ นะครับก็เลยเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยฝานะครับนี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ บรรจุน้ำได้ หลายเลยครับนี่ นะครับแต่ว่าความงามตอนเย็นๆนี่ คือเฮามองน้ำนะครับ นี่ครับเห็นเทือกเขา เห็นภูเขานี่ครับ รับกับน้ำเหมือนกับน้ำขึ้นไปอยู่กลางๆภูเขานะครับ สีสวยงาม อ่างเก็บน้ำลักษณะ ของภาคอีสานมักสิเป็นลักษณะคล้ายๆกันครับ เพราะฉะนั้นเทือกเขานี่ก็สิเป็นแหล่ง ต้นกำเนิดของแม่น้ำต่างๆครับ ของห้วยของแม่น้ำต่างๆ เพราะนั้นการสร้างเขื่อน การสร้างอ่างเก็บน้ำ ก็ที่สร้างบริเวณห้วย นะครับที่แม่น้ำไหลลงมาจากเขานะครับนี่ จังสิมีน้ำเขาอ่างเลยครับ ต้องอาศัยภูมิประเทศ ลักษณะนี้นะครับ จะมีน้ำไหลจากเทือกเขาลงมาในอ่างหลาย ส่วนอ่างเก็บน้ำที่ อีกลักษณะหนึ่งก็อยู่กลางทุ่งกลาง พื้นที่โล่งๆก็สิเป็นหนองครับเรียกหนอง นะครับเป็นหนอง นะครับ เช่นบึงเกลือก็เป็นหนองนะครับ เป็นหนองน้ำ อาจจะเป็นบริเวณนั้นต่ำนะครับ ห้วยต่างๆสิไหลมาโฮม ก็เลยเป็นหนองนะครับ เช่นบึงเกลืออยู่บ้านน้ำจันน้อย อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็ใหญ่ครับ ใหญ่จนเรียกว่าทะเลอีสาน แต่ว่าอยู่ที่โล่งๆครับ ที่ราบๆ เรียกว่าหนองบึงเกลือ ด้านใต้อ่างเก็บน้ำนะครับ พี่น้องที่อยู่ใต้อ่างเก็บน้ำได้ใช้น้ำนะครับ ทำอะไรบ้างนะครับเฮ็ดหยังแน่ นี่นะครับ นี่ครับเป็นนาปัง การทำนาปังครับทำข้าวนาปัง มีเสียงเขียดร้องนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับกำลังแบกจอบนะครับ ลงหน้านะครับนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ครับ คือการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยฝาครับ ในการเฮ็ดนาปังนะครับ ของพี่น้องบ้านห้วยฝานะครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การทำนาปัง โอ้นะครับนี่คือประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำครับให้พี่น้องทำนาได้2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ในปีหนึ่งอันนี้เป็นการทำหลังจากทำนาปีแล้วครับนี่ครับ โอ้เสียงเขียดฮ้อง นะครับ ถ่ายบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ยุคโควิดระบาดครับ ผมนครตะลอนทัวร์ก็ออกท่งไฮ่ท่งนานะครับ เอานี่สวยงามครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์มารีวิวน้ำนะครับ มารีวิวน้ำ มารีวิวภูเขานะครับ เรียกว่ามารีวิวธรรมชาตินะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าช่วงป้องกันโควิดนี่ครับ ไปเที่ยวไสก็บ่ได้ครับ ก็หวังว่าพี่น้องก็คงสิมีความสุขนะครับ ในการเบิ่งธรรมชาตินะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของผมนครตะลอนทัวร์นะครับ คลิปนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าถืกอกถืกใจจั่งใดนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดติดตามนะครับ หรือภาษาอังกฤษว่าซับสไครบ์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมนำแหน่เด้อครับ นครตะลอนทัวร์ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ